สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวนะคะ นอกจากจะมีรสชาติที่อร่อยมากๆแล้วอะค่ะ ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะ มาดูกันว่าเมนูชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวนี้ มีวัตถุดิบและเราจะใช้อัตราส่วนเท่าไหร่บ้างนะคะ วัตถุดิบตัวแรกเลยค่ะ จะมีน้ำชาเขียวนะ ชาเขียวเราใช้ 3 ออนซ์นะคะ 2 ค่ะ มีน้ำเชื่อมเราใช้ 10 ml 3 มีเป็นน้ำมะนาวสดนะคะ ใช้ 15 ml 4 ค่ะ มีเป็นน้ำผึ้งเราใช้ 40 ml นะคะ ทั้งหมดที่เราจะใช้อะค่ะ มีแค่นี้เลยอ๋อ แล้วก็มีน้ำร้อนด้วยค่ะ เราใช้ 4 ออนซ์นะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นมะนาวนะคะ ที่เราหั่นเป็นชิ้นไว้แบบนี้ เพื่อมาตกแต่งเครื่องดื่มของพวกเราหลังจากทำเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวกันก่อน แล้ววันนี้นะคะ เราจะมี 2 สูตรด้วยกันนะ มีเป็นชาน้ำผึ้งมะนาวด้วยค่ะ เป็นชาไทยของพวกเรานี่แหละ ปกติเราจะคุ้นเคยกับชามะนาวใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำชาน้ำผึ้งมะนาวไปด้วยเลยนะ แต่ว่าเมนูแรกแก้วแรกของซีรีส์นี้นะ คือชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวค่ะ เดี๋ยวเราลงมือปรุงส่วนผสมทั้งหมดของพวกเราให้ได้เครื่องดื่มที่ดีแล้วก็อร่อยออกมากันเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ น้ำร้อนก่อนนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งค่ะ น้ำเชื่อมค่ะ ต่อไปน้ำมะนาวค่ะ พอเราเทส่วนผสมทั้งหมดลงไปในแก้วน้ำร้อนของเราแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราจะทำเป็นชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวแบบแยกชั้นนะคะ หน้าตาจะดูดีมากๆ แล้วก็รสชาติก็จะอร่อยนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งมะนาวของพวกเราอะค่ะ เทลงไปที่แก้วก่อนนะ แต่ว่าก่อนจะเทน้ำผึ้งมะนาวลงไปที่แก้วนะคะ ให้เรานำชิ้นมะนาวของพวกเราอะค่ะ 1 ชิ้น ใส่ลงไปที่ก้นแก้วก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วจึงเทน้ำผึ้งมะนาวค่ะใส่ลงไปในแก้วนะคะ เทน้ำผึ้งมะนาวลงไปเลยนะคะ จากนั้นใช้น้ำแข็งเทตามลงไปเลยค่ะ ชาเขียวนะคะ มะนาวอีกแว่นหนึ่งเรานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวของพวกเรานะคะ เดี๋ยวเราจะชิมชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวของพวกเราไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ เราก็ได้เครื่องดื่มชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวออกมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เหลือขั้นตอนสุดท้ายเลย ซึ่งเป็นขั้นตอนที่เราเองก็รอคอยที่จะได้ดื่มนะคะ เรามาลองชิมรสชาติกันนะคะว่ารสชาติชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวของพวกเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะถูกใจพวกเราหรือเปล่านะคะ เราจะลองกินแบบที่น้ำผึ้งมะนาวข้างล่างก่อน และค่อยขยับหลอดมาดูดชาเขียวข้างบนนะคะ กินทีละอย่างก่อน แล้วก็ครั้งที่2เราจึงจะผสมรวมกันแล้วค่อยกินไปพร้อมๆกันนะคะ อันดับแรกกินน้ำผึ้งมะนาวก่อนค่ะ เปรี้ยวค่ะ แต่ว่าพอเปรี้ยวเสร็จก็จะเป็นน้ำผึ้งตามอะค่ะ แล้วก็คือไม่ได้เป็นรสชาติที่โดด ไม่ได้เปรี้ยวมะนาวอย่างเดียว แต่ว่ารสชาติกลมกล่อมแล้วก็ลงตัวมากๆนะคะ สำหรับด้านล่างคือน้ำผึ้งมะนาว เดี๋ยวมาลองชาเขียวของพวกเราดูนะคะ ชาเขียวก็เข้มค่ะ ถือว่าโอเค ถ้าเกิดว่าบางคนอย่างเช่นเราเป็นต้น เราจะชอบกินแบบแยกชั้น ถ้าอยากกินน้ำผึ้งมะนาวก็จะปักหลอดลงลึกนิดนึง แต่ว่าถ้าอยากดื่มชาเขียวอย่างเดียวก็จะยกขึ้นมา ได้กิน2อย่างในแก้วเดียวรู้สึกคุ้มค่านะคะ แต่ถ้าสำหรับบางคนนะ ก็จะผสมรวมกันแล้วก็กินในทีเดียวเลยนะคะ แบบนี้นะ แบบนี้ก็อร่อยนะคะ ก็จะได้ชาเขียวก่อนเลยอันดับแรก แล้วค่อยตามด้วยน้ำผึ้งมะนาวทีหลังเลยค่ะ ผสมรวมก็อร่อย จะกินแยกชั้นก็อร่อย เมนูนี้ถือว่า ผ่าน เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่แก้วที่2ของซีรีส์วันนี้นะ คือชาน้ำผึ้งมะนาวนะจ๊ะ เดี๋ยวไปต่อกันเลย ต่อไปนะคะ เราจะมาลงมือทำชาน้ำผึ้งมะนาวนะคะ ขวดนี้ที่มาวางไว้ให้ดูค่ะ คือเราใช้น้ำผึ้งขวดนี้นะคะ เป็นน้ำผึ้งเกสรดอกไม้ป่า 100% นะจ๊ะ เราใช้น้ำผึ้งขวดนี้นะ โอเค ต่อไปมาดู อัตราส่วนของวัตถุดิบพวกเรานะคะว่าเราใช้อะไรเท่าไหร่บ้าง หนึ่งเลยนะคะ เรามีชาค่ะ เป็นชาแดงนะ ชาไทย 3 ออน 2 ค่ะ เราใช้น้ำร้อน 4 ออนนะคะ 3 มีน้ำเชื่อมค่ะ 10 ml 4 น้ำผึ้งค่ะ 40 ml แล้วก็ 5 นะคะ ขาดไม่ได้เลยคือมีน้ำมะนาวสดนะคะ ใช้ 15 ml นะคะ ทั้งหมดเราใช้วัตถุดิบเท่านี้เลย และก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ในการทำให้หน้าตาเครื่องดื่มเราอะค่ะ น่าดื่มมากยิ่งขึ้นก็คือมีเป็นมะนาวหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เอาไว้ตกแต่งแก้วของพวกเราให้สวยงามน่าดื่มน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาลงมือผสมส่วนผสมของเราทั้งหมดให้กลายมาเป็นเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดกันเลยดีกว่านะคะ อันดับแรกค่ะ ใช้น้ำผึ้งนะคะ 40 ml ใส่ลงไปในน้ำร้อนนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ 2 ค่ะ น้ำเชื่อม จากนั้นน้ำมะนาวสดค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วแบบนี้นะคะ เราก็เอาแก้วของเราที่จะใช้มาเลยค่ะ มะนาว 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็เทน้ำผึ้งมะนาวของพวกเราค่ะ ลงไปในแก้วนี้เลยนะ เทชาของเราตามลงไปเลยนะคะ มะนาวนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูชาน้ำผึ้งมะนาวของพวกเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูน้ำผึ้งมะนาวชาข้างบนนะคะ หรือชื่อเขาก็คือเป็นชาน้ำผึ้งมะนาวนั่นเองนะคะ แล้วก็แน่นอนเหมือนเช่นเคย เราเองเป็นคนที่ชอบกินแบบคุ้มค่านะคะ เราจะชิมน้ำผึ้งมะนาวข้างล่างก่อน และเราจึงจะชิมน้ำชาข้างบนนะคะ ชิมสองอย่างก่อนนะ ปักหลอดลึกๆนะจ๊ะ เปรี้ยวเหมือนเดิมค่ะ รสชาติก็เหมือนชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวของพวกเรานั่นแหละนะคะ คือถ้าเราดื่มข้างล่างจะได้รสชาติของน้ำผึ้งมะนาวเลยค่ะ ซึ่งจะได้รสชาติมะนาวก่อนเปรี้ยวๆและจึงตามด้วยน้ำผึ้ง ไม่ได้รสชาติโดดนะคะ เป็นรสชาติที่ตามกันมาติดๆ อร่อยมากค่ะ แล้วก็เรามาลองดูดชาข้างบนดูนะ ก็ได้รสชาค่ะ มีน้ำแข็งติดมานิดหน่อย โอเค ซึ่งถ้าดูดแบบนี้นะ รู้สึกว่าได้กำไรอีกแล้วนะคะ คือได้ทั้ง2รสใน1แก้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครบางคนอยากจะผสมรวมแล้วก็ดูดก็ได้เหมือนกันนะ คือผสมรวมกันแบบนี้เลยนะคะ ให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คือถ้าผสมรวมกันแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ผสมรวมกันทั้งหมดเลย รสมะนาวจะไม่เปรี้ยวมาก จะเป็นรสชาก่อน แล้วค่อยเป็นน้ำผึ้งมะนาวได้ทีหลัง คือการดื่มเขาจะมีเสน่ห์ในแต่ละแบบนะคะ ไม่เหมือนกัน แล้วแต่คนชอบนะคะ อย่างเราเองเราเป็นคนชอบความคุ้มค่า คือจะดูดข้างล่างแล้วค่อยไปดูดข้างบนนะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะจ๊ะ โอเคสำหรับซีรีส์นี้นะคะ เป็นซีรีส์ของชาน้ำผึ้งมะนาว แล้วก็ชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวนะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าเมนู2เมนูนี้จะเป็นเมนูที่ช่วยให้พวกเราทุกคนนะคะ มีเครื่องดื่มที่อร่อยอร่อยคลิปนี้มีประโยชน์ไหมคะ ถ้าชอบกดติดตามนะคะ แล้วก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เจอกัน EP หน้านะคะสำหรับ EP นี้ บ๊ายบาย
I still believe.